สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ เซลตั้งอีซูซุเสนีโย วันนี้เรามีเตรียมรถส่งมอบ1คัน เป็นคันไหนนั้นไปชมกันเลย นี่ Cab 4 1.9 LDA นั่นเอง ไปชมกันเลยว่าเราแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้าง โอเคเริ่มสาระมาค่ะ เรามาดูกันค่ะ รถรุ่นนี้ Cab 4 1.9 LDA สีขาว ราคารถ 779,000 บาท เป็นราคาเงินสด ตั้งแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้าง อย่างที่หนึ่งนะคะ เป็นแม็กแต่งนะคะ ขอบ 18 ตัวนี้เป็นแม็ก TE 37นะคะ ขนาดล้อ 18 นะคะ เป็นยาง 245/45 นะคะ ด้านหลังนะคะก็จะเป็นแม็กตัวเดียวกันเลยนะคะ เป็น TE 37 เหมือนกัน แต่ว่าขนาดยางอะค่ะจะอยู่ที่ 275 40 นั่นเองนะคะ ตัวนี้จัดทรงนะคะ โหลดหน้า 1 หลัง 3 ด้านหลังนะคะ เราใส่ค้ำท้ายให้กับลูกค้าด้วยเป็นค้ำท้ายไทเทนะคะ ตรงนี้เราแถมให้กับลูกค้าในโปรโมชั่นด้วย แล้วก็เป็นชุดกรอบป้ายไทเทเช่นเดียวกัน แล้วแถมให้กับลูกค้าค่ะ ทั้งหมดนี่เลยนะคะที่ตั้งให้ดูเมื่อกี้นะคะ จบจริงอยู่ที่ 20,900 บาทนะคะ ถ้าสนใจทักหาเซลตั้งได้เลยนะคะ โทร 082-403-5862 หรือทักหาเพจตั้งได้เลยนะคะ ที่ อีซูซุ ออนไลน์โปรโมชั่นแรง SC น้องตั้ง แล้วพบกันนะคะ ขอบคุณค่ะ